สวัสดีพี่น้อง กำลังนั่งรถไปทำงานครับมาเด้อครับเด้อไปทำงานนำกัน ครับดูวิวสวยๆไปด้วยนะครับเด้อปีสี่สิบ อากาศดีครับมื้อนี้ครับมีแดดครับ ถือโอกาส ถ่ายวิวให้พี่น้อง ทางโซนเมืองไทยโซนเมืองลาวได้ดูเลยครับเด้อทางโซนประเทศข้างเคียงเลยครับเนาะ ครับวิวสวยๆนั่งรถไปทำงานเนาะ มาเลยครับเด้อ เข้ามาให้กำลังใจกัน อากาศดีสองมือฝนตกแล้วครับเนาะวันนี้แดดดีครับ วีซีได้ถือโอกาสรีวิวภาพสวยๆในฝรั่งเศสให้ชมนะครับเนาะ ลงรถนะครับเนาะนั่งรถไป เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เป็นป้ายเป็นป้ายไปเรื่อยๆพี่น้อง นะครับ บรรยากาศดีๆ ไปเรื่อยๆครับชมวิว กำลังนั่งรถทอมเวย์ไปทำงานนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงนิดๆของฝรั่งเศสนะครับเนาะ ไปถึงที่ทำงานก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครับนั่งรถไปแล้วครับเนาะ ไปเป็นป้ายเป็นป้ายไปที่แล้วพี่น้องเด้อ จอดเป็นป้ายเป็นป้ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนาะพีซีก็ถือโอกาส ถ่ายวิวสวยๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะนี่ ครับไปต่อเลยพี่น้องครับภาพสวยๆนะครับเนาะ พี่ซีก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับเนาะก็ขอโทษขออภัยนะครับนะถ้าไม่ได้ไปเล่นน้ำพี่น้องนะครับเนาะ ช่วงทำงานก็บ่ใครมีเวลาแล้วครับเนาะ ครับ ขอโทษขออภัยทุกๆบ้านนะครับเด้อ ครับกำลังติดไฟแดงกันอยู่ครับเนาะรถหลายหลายหลายมือนะครับอากาศดีๆ ถือโอกาสถ่าย วิวในฝรั่งเศสครับ การเป็นอยู่ ชีวิตต้องดิ้นรนนะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่ได้อยู่ได้กิน ครับ กำลังนั่งรถไปครับเนาะตื่นเช้าก็มาอย่างที่แหละครับเด้อทุกๆเป็น ชีวิตประจำวันแล้วครับเนาะ ตื่นขึ้นมาก็ไปทำงาน ห้าทุ่มหกทุ่มก็ยังได้กลับบ้านนะครับ ภาพสวยๆอากาศปลอดโปร่งดีนะครับเด้อนะครับ ท้องฟ้าไม่มีอะไรเลยครับมีแต่แสงแดดในวันนี้ครับนะอากาศที่ร้อนเลยครับนะอากาศเป็น เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยฝนตก สองสามมือครับเนาะ วิวสวยๆนะครับ เห็นไหมครับ อากาศดีๆ พีซีเลยถือโอกาสให้พี่น้องได้รับชมครับบรรยากาศฝรั่งเศส
Porte d'Orléans.
ครับ นั่งรถ ข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างด้วยนะครับนั่นครับรถไฟใต้ดินอยู่ข้างล่างครับมาลง เป็นนั่ง ประมาณนี้นะครับ ครับอยู่ในรถเลยพี่น้องเลย ในรถไฟใต้ดิน ครับหลังจากขึ้นเมโทรมาแล้วนะครับเนาะออกมาถ่ายวิวสวยๆให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับเด้อ ครับวิวสวยๆนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ อากาศดีๆ รับชมวิวสวยๆน้ำพีซีด้วยครับเด้อนี่ครับ ภาพสวยๆ มาให้พี่น้อง ภาพสวยๆงามๆแล้วครับและอากาศดีๆณที่ฝรั่งเศสนะครับเนาะชีวิตต้องสู้เพื่อดิ้นรนนะครับเนาะ หาอยู่หากินไปครับ ครับประมาณนี้นะครับเด้อครับ ภาพสวยๆ ครับผู้หญิงซีก็จะจบภาพสวยๆนะครับเนาะนั่งรถมาทำงานนะครับเนาะฝาก พี่น้องนะครับเด้อเข้าติด รับชมน้ำได้เลยครับเด้อถ้าพี่ซีลงคลิปไปนะครับเนาะขอคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย